ลินดาพารวยมาแล้วจ้า
สบาย99ฝากถอนอัตโนมัติ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราก็มาอยู่กับเว็บสบาย777กับลินดาพารวยคนเดิมอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ลินดามีกิจกรรมมาแนะนำอีกแล้วนะคะเป็นกิจกรรมเพื่อนกันพารวย โดยกิจกรรมเพื่อนกันพารวยนะคะ ผู้แนะนำจะต้องมีเลเวล10 ขึ้นไป จึงจะได้รับโบนัสแนะนำจากเพื่อนนะคะ เพื่อนใหม่ หลังจากชวนเพื่อนสมัครเรียบร้อยแล้ว เพื่อนจะต้องกรอกรหัสแนะนำของเรา และเพื่อนต้องทำการฝากเงิน 200 บาท เพื่อรับโบนัส 100%ผู้แนะนำจะได้รับ 50 บาท เพื่อนเก่า เพื่อนต้องมีเลเวล 20 ขึ้นไป เพื่อนจะต้องกรอกรหัสแนะนำของเรา ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 point โบนัสเพิ่มเติม เพื่อนที่คุณชวนมาเล่น หากมีการวางเดิมพัน เช่น เพื่อนของคุณวางเดิมพัน 1,000 บาท ไม่ว่าจะได้หรือเสีย ก็จะได้รับเงินค่าคอมทันที โดยแนะนำเพื่อนมีทั้งหมด 3 เลเวลค่าคอมมิชชั่นดังนี้ เพื่อนเลเวล 1 ค่าคอมมิชชั่น 0.6% เพื่อนเลเวล 2 ค่าคอมมิชชั่น 0.3% เพื่อนเลเวล 3 ค่าคอมมิชชั่น 0.1% ค่าคอมมิชชั่นจะจ่ายในวันถัดไป ทำยอด 2 เท่า ถอนได้ไม่จำกัด หลังจากอ่านกติกาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มากดชวนเพื่อนเลยค่ะ โดยเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงแนะนำค่ะ พอเรากดแนะนำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เลขมาค่ะ เราก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะส่งของขวัญให้เพื่อนก็ได้นะคะ เพียงเรากรอกรหัสผู้แนะนำของเพื่อนนะคะ แล้วเราก็กดยืนยันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถส่งของขวัญให้เพื่อนได้แล้วค่ะ เท่านี้เองค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะ ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะคะ คือช่วงเวลาเล่นเกมนะคะ วันนี้จะเป็นเกม Move and Jump นะคะเปิดมาแล้วนะคะโอ้ได้แล้วนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อแป๊บเดียวก็แตกแล้วนะคะ เกมนี้ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ของเขาดีจริงๆ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่เกาหลี อิสราเอล หรือว่าสวีเดนนะคะ ก็สามารถสมัครมาเล่นเกมกับเราได้ง่ายๆนะคะ เพียงใช้แค่เบอร์โทรเท่านั้นเองค่ะนะคะเรามาจากกันไปด้วย Mega Win นะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ปิดท้ายด้วย Mega Win นะคะ สุดจัด
ฟรีรับเครดิต 50 ไม่ฝากถอน โปรฝาก 200 รับ 400 โอกาส 2